สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกๆคน วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อของการวัดความยาว การวัดความยาว เราวัดยังไง มีเครื่องมืออะไร มีหน่วยเป็นอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยหัวข้อแรก
ในหัว
เครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาว ก็จะมี ไม้เมตร ไม้บรรทัด สายวัดชนิดตลับ สายวัดตัว แต่ที่เราใช้กันบ่อยๆคือ ไม้บรรทัด ใช่ไหมคะ
อา
ต่อไปค่ะ หน่วยของการวัดความยาวก็จะมีหน่วยเป็นเมตร เซนติเมตร มิลลิเมตร ไล่จากหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยเล็กนะคะลูก นี่คือรูปไม้บรรทัดที่ครูยกตัวอย่างให้หนูดู ดูนะคะ ในไม้บรรทัดของเราอ่ะ ด้านที่เป็นเซนติเมตร เราจะเห็นตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงสามสิบ แล้วมันจะมีขีดเล็กๆที่เราเห็นอยู่ ขีดเล็กๆนั้นเราเรียกว่ามิลลิเมตรนะคะลูก อ่า ในหนึ่งเซนติเมตรของเราขีดเล็กๆจะมีอยู่สิบขีด สิบขีดนี้เราเรียกว่ามิลลิเมตร เพราะฉะนั้นหนึ่งเซนติเมตรจึงเท่ากับสิบมิลลิเมตร หรือสิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ถ้าพูดในเรื่องของเมตร เมตรก็เช่นเดียวกันหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะเท่ากับหนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีว่าสิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร หรือหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตร หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร
คะ
ต่อไป เราจะมาดูในเรื่องของมิลลิเมตร อ่ะ คุณครูมีตัวอย่างไม้บรรทัด เห็นเส้นแดงๆที่คุณครูทำไว้ไหมคะลูก อ่า ไหนช่วยกันนับดูซิ จะได้ตรงกับคุณครูไหมว่าได้ความยาวเท่าไหร่ เส้นเล็กๆนี้เราเรียกว่าเส้นมิลลิเมตรนะคะลูก อ่า ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า คุณครูได้หกมิลลิเมตร ความยาวตามที่คุณครูกำหนดไว้ ถ้าเรานับตามขีดเล็กๆ เราจะได้หกขีด ซึ่งมันเรียกว่าหกมิลลิเมตรนะคะ ต่อไป ถ้าเราเขียนในเรื่องของการเขียนย่อ เราจะเขียนว่าหกมม้ามม้าจุด มิลลิเมตร เมื่อเขียนย่อเราจะใช้มม้ามม้าและใส่จุดนะคะ ลูกจำไว้ ต่อไปค่ะ เรื่องของเซนติเมตร อ่า ในรูปจะเป็นดินสอ คุณครูทำไว้ให้ มองก็รู้ว่ากี่เซนติเมตร อ่า ดูซิใครตอบถูก แปดเซนติเมตรนะคะ เวลาเขียนย่อก็จะเขียนเป็นแปด ซมจุด หรือซอโซ่มม้าจุด ซอโซ่มม้าจุดเราอ่านว่าเซนติเมตร ซึ่งอ่านว่าแปดเซนติเมตรนะคะ ต่อไปลูกกุญแจ อ่าดูซิลูกกุญแจยาวเท่าไหร่ ไหนเรามาช่วยกันดูว่าลูกกุญแจยาวเท่าไหร่ ลูกกุญแจอ่าเซนติเมตรเลย เอาเซนติเมตรก่อน ยาวหกเซนติเมตรแน่นอน มันเลยออกมาอีกเท่าไหร่ เลยออกมาอีก สาม เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นลูกกุญแจยาวหกเซนติเมตรสามมิลลิเมตรนะคะ เขียนย่อในรูปของการเขียนย่อเราจะใช้จุดนะคะลูก ก็จะได้เป็น หกจุดสาม ซมจุด ก็คือหกเซนติเมตรสามมิลลิเมตรนะคะ ต่อไปการเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวแล้วก็หน่วยความยาว คุณครูขอพูดเรื่องของไม้บรรทัด ไม้บรรทัดจะมีหน่วยการวัดความยาวเป็นมิลลิเมตรและเซนติเมตรนะคะ ส่วนไม้เมตร แล้วก็สายวัดชนิดตลับ จะมีหน่วยการวัดเป็นเซนติเมตรแล้วก็เป็นเมตรนะคะลูก อ่าต่อไปความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวหรือการเปลี่ยนหน่วยความยาวค่ะ การเปลี่ยนหน่วยความยาวเป็นยังไงอ่ามาดูกัน อย่างที่คุณครูบอก ให้หนูจำไว้ว่าหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตรหรือสิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ซึ่งคุณครูมีโจทย์อยู่ว่าริบบิ้นผูกผมยาวสามสิบเซนติเมตร คิดเป็นความยาวกี่มิลลิเมตร คือเราจะเปลี่ยนหน่วยเซนติเมตรให้เป็นมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นหนึ่งเซนติเมตรมันเท่ากับสิบมิลลิเมตร เราก็เอาสามสิบที่เขาให้มา เอามาคูณกับสิบมิลลิเมตร เราจะได้คำตอบคือสามร้อยมิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือริบบิ้นผูกผมยาวสามร้อยมิลลิเมตร ข้อต่อไป เราจะพูดถึงเมตรกับเซนติเมตร หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร หรือหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร โจทย์มีอยู่ว่าโต๊ะอาหารยาวสองร้อยเซนติเมตร คิดเป็นความยาวกี่เมตร ถ้าเราใช้วิธีการคิดง่ายๆเลยคือหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร เพราะฉะนั้นสองร้อยเซนติเมตร มันจะเป็นเท่าไหร่ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นสองเมตรถูกไหมคะลูก อ่ะดูใครตอบถูกบ้าง หรือคิดอีกแบบหนึ่งคือเอาสองร้อยที่โจทย์ให้มาหารกับหนึ่งร้อยเซนติเมตร เราก็จะได้สองเมตรเหมือนกัน แต่คุณครูมองว่าวิธีการคิดง่ายๆเลย เพราะมันเป็นเลขหลักร้อย สองร้อยก็ต้องสองเมตร เพราะหนึ่งเมตรคือหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นสองร้อยก็คือสองเมตร ถูกต้องไหมคะ โต๊ะอาหารยาวสองเมตร อ่า สำหรับวันนี้ครูก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ส่งการบ้านคุณครูด้วยนะ